ปันปัน ดาวมหาลัยคนหนึ่ง ได้ปรึกษาหารือกับเพื่อนๆในร้านอาหารว่าตัวเองจะทำอาชีพเสริมอะไรดีตอนปิดเทอม ก็ได้คิดอยู่ว่าจะเปิดร้านค้าอะไรให้ทุกคนได้มาสนใจเลือกซื้อสินค้าของเขา ปันก็คิด เฮ้ย จะทำอะไรดีวะ แบบอยากได้ร้านค้าที่เปิดร้านค้าออนไลน์ดีปะวะ ให้คนมาสนใจเลือกซื้อสินค้าจะได้รายได้เสริม
Okay.
เพื่อนก็ช่วยเลือกช่วยคัดสรรไม่ว่าจะเป็นร้านกูต้าร้านค้า และแล้วปันก็ได้ความคิดว่า เออ น่าจะเปิดร้านค้าขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเองดีปะวะ และแล้ว ปันก็ได้ไอเดียที่เก๋กู๊ดว่าถ้าเปิดร้านค้านี้จะทำให้ตัวเองรวย ทำให้ตัวเองกลายเป็นเศรษฐีตัวน้อยเหมือนเถ้าแก่น้อย ในความคิดของนาง นางก็ผุดความคิดหนึ่งขึ้นมาว่า ยังไงก็แล้วแต่ นางจะต้องเปิดร้านค้าออนไลน์ให้ได้ เกลเกลกับพีช สาวน้อยวัยทีน วัย 18 ก็ได้เจอร้านออนไลน์ของปันปันที่อยู่ใน IG นางทั้งสองก็ได้เข้าไปดูว่าจะเอาสินค้าอะไรดี เกลเกลก็ให้พีชช่วยเลือกว่า เฮ้ย อันนี้สวยปะแก อันนั้นสวยไหม
No.
และแล้ว พีชกับเกลก็ได้เลือกสินค้าที่อยู่ในร้านค้าออนไลน์ของปันปันได้ โดยทั้งสองได้เลือกกระโปรงตัวลาย และแล้วเกลเกลก็ได้ทำการแอดไลน์และสั่งของ เฮ้ย ใครไลน์มาวะ ปรากฏว่า เกลเกลใช้ไลน์ของเพื่อนไลน์มาหาปันเพื่อสั่งของ ในใจปันคิดว่า เฮ้ย ถ้าเราโกงเนี่ย เราจะได้เงินมากมายเลยนะ โกงไปเขาก็จับไม่ได้หรอก เราจะเอาเงินไปซื้อรถ ทำหน้า แจกเด็ก ซื้อแมวมาเลี้ยง เงินมากมายเลยอะ
No.
แต่ถ้า เราไม่โกง เราก็ เก็บเงินไปเรื่อยๆ ก็ดีเหมือนกันนะ
Okay.
แต่แบบก็คงได้วันละไม่กี่บาทอะอีกนานนะกว่าจะรวย ว่ายังไงดีอะ ก็อยากรวยเร็วๆนะ โอ้ยคิดไม่ออกจริงๆอะ จะทำไงดี โอ้ย เธอก็ได้มีความคิดว่า ถ้าเธอโกง ถ้าแม่รู้แม่เธอต้องเสียใจแน่ๆเลย แม่เลี้ยงมาตั้งโต ถ้าเราโกงขึ้นมา แม่รู้ว่าเราเป็นคนไม่ดี แม่ก็ต้องเครียดเสียใจที่เลี้ยงเรามาไม่ดี โอ๊ย เอาไงดีวะ ถ้าโกงมาแล้วถูกจับได้ขึ้นมาแม่ต้องเสียใจแน่ๆเลยอะ
จิตสำนึก ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่
งั้น ยอมไม่โกงก็ได้ เก็บเงินไปเรื่อย
ห้าข้อห้าคำแค่ทำให้ได้เป็นเรื่องง่ายๆเท่านั้น
ๆ เย้เอางั้นแล้วกันนะ